สวัสดีค่ะ พบกับออกนอกบ้าน x Noble Furniture ค่ะ EP พิเศษที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาหาแรงบันดาลใจดีๆในการตกแต่งบ้านหรือคอนโดนะคะ ตอนนี้พาอยู่ที่หน้าบ้านของคุณใบปอค่ะ โครงการ บารี Residence รังสิตคลอง 3 นะคะ เห็นภายนอกนะคะ ยังดูดีขนาดนี้ ภายในจะตกแต่งออกมาได้ดีงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณใบปอเจ้าของบ้าน แล้วก็คุณกายค่ะ มัณฑนากรที่ดูแลตกแต่งบ้านหลังนี้กันข้างในเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพายก็พาคุณผู้ชมเข้ามาอยู่ด้านในบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่กับคุณใบปอและคุณต้นค่ะเจ้าของบ้านหลัง
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
นี้สวัสดีนะ
ับ
ะ
คะ และสุดหล่อที่นั่งข้างๆตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณกาย
สวัสดีครับ ครับ
คุณกายเป็นมัณฑนากรที่ดูแลเรื่องของการตกแต่งภายในบ้านหลังนี้นะคะ ทีนี้พออยู่ในบ้านแล้วเนี่ยให้ความรู้สึกแบบว่าหรูหราไหมคะคุณผู้ชม เพราะว่าดูข้างนอกเมื่อกี้เราคิดว่าสวยแล้วใช่ไหมคะพอเข้ามาข้างในแล้วโอ้โห มันอลังการมาก แต่ก่อนอื่นขอคุยกับเจ้าของบ้านก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ทั้งสองท่านประกอบธุรกิจอะไรอยู่คะ
ค่ะ เป็นธุรกิจส่วนตัวค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ใบปอ แล้วก็ร้านอาหารญี่ปุ่นอุไมชิค่ะ วิภาวดี 64 ค่ะ
ค่ะ แล้วทางคุณใบปอค่ะ รู้จักกับ Noblefurniture ได้ยังไงคะ
ดูติดตามมาหลายเพจแล้วค่ะ ก็ดูที่ผลงานของแต่ละเพจด้วยแต่มาสะดุดที่เพจของ
ค่ะ
Noble ค่ะว่าผลงานเขาที่เราดูแล้วก็ศึกษาหนึ่งเลยคือความน่าเชื่อถือคือผู้ติดตามเพจเยอะค่ะ แล้วก็ผลงานเขาสวยหรูเราก็เลยเลือกที่จะมาตกแต่งบ้านของเรา
แล้วพูดถึงแรงบันดาลใจในการตกแต่งภายในล่ะคะว่าคุณใบปอเนี่ยวางเอาไว้ยังไงในตอนแรก
จะบอกว่าเราสองคนชอบความหรูหราอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยเลือกเป็นสีดำเทาทองค่ะ
อืม
เพื่อที่จะออกแบบออกมาแล้วดูสวยงามค่ะ
หลังจากที่ได้รับความต้องการจากคุณใบปอครับก็คือผมคิดว่าคอนเซปต์ที่จะวางไว้ให้คุณใบปอก็คือเป็นสไตล์ Modern Luxury ครับก็คือจะใช้ในส่วนของวัสดุที่เป็นลายหินอ่อนลาย
ค่ะ
high gloss เป็นพวกลามิเนตอย่างเงี้ยครับแล้วก็เสริมด้วยคิ้วสแตนเลสสีทองแล้วก็บานเฟรมของกระจกที่จะเป็นสีทองแล้วก็ในส่วนที่จะเพิ่มให้มีความหรูหราขึ้นไปอีกมีความเงาตามที่คุณใบปอต้องการอีกก็คือติดกระจกกูกระจกต่างๆในส่วนของต่างๆครับ
ค่ะ อืม หลังจากที่ทางพี่กายได้คิดแล้วทีนี้คุณใบปอพอเห็นแบบแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะถูกใจหรือเปล่า
รู้สึกเห็นแบบแล้วประทับใจเราชอบโทนดำเทาทอง เราก็เลยอยากเห็นงานจริงเราก็สั่งผลิตเลยค่ะ
และทีนี้หลังจากที่แบบพรูฟแล้วเนี่ยขั้นตอนการดำเนินงานเป็นยังไงคะคุณกาย
หลังจากที่แบบพูฟแล้วก็คือใช้เวลาในการผลิตแล้วก็ติดตั้ง 30-50 วันนะครับโดยช่างผู้ชำนาญการของเรา
มากันที่โซนแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ อันนี้บีฟนี้รู้เลยนะคะ
ค่ะ
ว่าเป็นไลฟ์สไตล์ช่วงกลางคืน เอ๊ะ หรือว่า
กลางวันค่ะพี่กลางวัน
กลาง ทั้งวันเลยดีกว่านะคะ
<laughs> เราเอาไว้ต้อนรับแขกค่ะพี่เวลาแขกมาแล้วก็ทานอะไรได้เลย
เพราะบ้านเรานี่คือรับแขกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเวลาบางทีแขกมาปุ๊บก็เสิร์ฟน้ำอะไรตรงนี้เรียบร้อยได้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะแต่ว่าตอนแรกก็กลัวหลุดนะคะพี่
เพราะว่าตอนนี้ติดกับทางผนังเลยใช่ไหมคะพี่กาย
ทั้งผนังแล้วก็ยึดกับตัวโครงฝ้าเพดานข้างบนด้วยครับเพื่อความแข็งแรงทั้งสอ้งอย่าง
โอ
ครับผม
หนักมากไหมคะอันนี้
อ๋อก็ค่อนข้างหนักครับแต่ด้วยช่างเราอะครับก็อย่างที่บอกว่าประสบการณ์ครับผม
อันนี้ทางไปห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นบันไดที่พี่ไปบอกว่าจะเป็นกุกระจกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือตรงนี้นั่นเองรอบๆ
ในแบบว่าสวยแล้วแต่พอเจองานจริงประทับใจมากเลยค่ะ
ซึ่งตรงนี้จะเป็นทางที่ไปห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกัน
ได้ค่ะได้
เอาจริงๆนะคะ อันเนี้ยไม่ใช่รังสิตคลองสามแหละ อันนี้อยู่ที่โรงแรมในดูไบหรือเปล่าคะเนี่ย
<laughs>
เข้ามาในห้องนอนของคุณใบปอคุณต้นแล้วนะคะ ก็จะสังเกตได้เลยว่าโทนสีก็คือมีความเป็นทองดำเทาเนาะคุณพี่แต่ติดใจอย่างหนึ่งกระจกนี้เราชอบแบบจริงๆ
ค่ะ
หรือว่าเรามีจุดประสงค์อะไรแฝงๆหรือเปล่าคะคุณใบปอ
ไม่ค่ะคือเขาออกแบบมาแล้วเรารู้สึกประทับใจ
ที่ผมออกแบบให้คุณใบปอก็คืออยากให้ห้องนอนอ่ะมีความกว้างมากขึ้นนะครับแล้วก็เวลาแสงส่องเข้ามาทางเนี้ยมันก็ยิ่งจะทำให้ห้องสว่างขึ้นอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
คือจริงๆแล้วพอโทนสีมันเป็นสีดำเทาทองเงี้ยค่ะพอมีกระจกมันจะเพิ่มความสว่างให้ด้วยมากขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่
ชอบจุดไหนที่สุดในห้องนอน
คือเอาตรงๆคือชอบทุกจุดเลยค่ะพี่ประทับใจคือมองไปตรงไหนก็เอ้ยถูกใจอ่ะคือผลงานที่เราต้องการก็ตรงสเปคที่เรา อยากให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ
ถือว่าตรงถูกใจ
ใช่ค่ะถูกใจชอบเลยค่ะพี่
อันนี้คืออะไรแล้วเราได้รับบีมาว่ายังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อก็อันนี้เป็นโต๊ะ island ตรงกลางที่เป็นห้องแต่งตัวของคุณใบปอครับก็คือมีที่เก็บของเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ในส่วนนี้ก็คือผมเลยทำเป็นบาร์ตัว I top เป็นลามิเนต tie in on เพื่อให้เข้ากับธีมห้องข้างล่างและในส่วนของลิ้นชัก
เปิดให้ดูหน่อยค่ะ
จะเป็นการกดกระเด้งอย่างเงี้ยครับ
กดกระเด้ง
ใช่ครับผมเวลาเก็บ มันก็จะดูแบบว่าเรียบไปเลยโดยที่ไม่ต้องมี fitting ในการที่ยื่นออกมาเรื่องความอันตรายด้วย
คุณผู้ชมได้เห็นตู้เสื้อผ้าของนางแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คืออาณาจักร
อันนี้ไม่พอนะคะพี่รู้สึกว่าเล็กเกินไป
อันนี้คือไม่พอ เพราะมีกี่ตู้นะคะ นี่1 2 3 4
ค่ะ
4นี้ไม่พอนะคะ ยังมีโซนตรงนั้นอีกด้วย
ค่ะ
ที่เป็นตู้เสื้อผ้าเพิ่ม ก็คือ อันนี้ซื้อไปแจกหรือว่าใส่หมดไหมคะ
ไม่หมดค่ะพี่
ก็คือในส่วนของตู้อะครับทางบริษัทผมอ่ะเป็น fit in
แน่นอนว่าต้องใช้พื้นที่ได้อย่างครบแล้วก็เต็มจริงๆ
ใช่ครับ
ค่ะ
เอาละค่ะเดินทัวร์รอบบ้านแล้วนะคะวันนี้เชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังอยากจะตกแต่งบ้านหรือคอนโดก็คงจะได้รับแรงบันดาลใจพอสมควรและยังขอบคุณคุณใบปอมากเลยนะคะที่พาเรามาทัวร์บ้านในวันนี้ส่วนคุณกายถ้าเกิดว่าพายนะคะมีโครงการที่จะอยากจะตกแต่งห้องคอนโดโดยที่มีงบจำกัดอาจจะน้อยกว่าคุณใบปอนิดนึงสามารถช่วยได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
สามารถช่วยได้ครับก็คือถ้าคุณพายมีงบมาเท่าไหร่เราก็สามารถทำให้ได้ตามความต้องการของคุณพายได้แน่นอน
ถ้าเกิดว่าพายหรือว่าเพื่อนคนไหนที่อยากจะตกแต่งภายในแบบนี้บ้างสามารถติดต่อทาง Noblefurniture ได้ทางไหนบ้างคะ
เป็น Facebook Fanpage Noblefurniture ครับผม
แล้วก็ช่องทางอื่นก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ทางด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะเดี๋ยว EP ต่อไปนะคะออกนอกบ้านและ Noblefurniture จะนำแรงบันดาลใจอะไรมาให้คุณผู้ชมกันอีกนะคะก็รอติดตามชมกันนะคะวันนี้พวกเราทั้ง3คนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ